ซ้ายหัน จัดแถว นิ่ง มัธยาวุฒิ หมู่ลูกเสือคุณศรีอินทราทิพย์พร้อมได้รับการทดสอบแล้วครับผม เตรียมอาวุธ
เชิญรวมวุฒิครับ
รวมอาวุธ ตามระเบียบพัก
ครับสวัสดีครับสำหรับฐานกิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติดในครั้งนี้นะครับฐานที่เราจะได้ เรียนรู้ แลกเปลี่ยนและระดมความคิดนั่นก็คือเกลียวเชือกสัมพันธ์ครับลูกครับ โดยมีเชือกนะเชือกที่คุณครูได้เตรียมมาให้เดี๋ยวจะให้นายหมู่ครับไปนำเชือกมาลูก หยิบเชือกมาเลยครับ หลังจากนั้นแล้วรองนายหมู่นะได้พูดคุย นะเดี๋ยวจะคุณครูจะแนะนำว่าอย่างไรครับหันหน้าเข้าทำเป็นวงกลมเลยครับลูก อ่า วงกลม โดยให้แต่ละคนนั้น จับเชือกคนละหนึ่งเส้น ทิ้งปลายเชือกลงนะลูก อ่า ครับ ชู เชือกขึ้นให้ดูครับปลายเชือกนะทิ้งปลายเชือกโดยปฏิบัติดังต่อไปนี้คนดูตรงข้างเราเราผูกเชือกที่แขนซ้ายของเราก่อนถูกไหมเออ อ่าผูกด้วยเงื่อน กวัดไม้เนาะเออผูกไปเลย คราวนี้จับอีกปลายเชือกข้างหนึ่งครับลูกมองดูคนด้านข้างเว้นระยะห่าง ลองพูดคุยกันดูเนาะ คนที่อยู่ตรงข้ามอาครับนำไปผูกที่แขน ด้านขวามือ อ่าครับผม หยับมา
ไม่ถูกไม่ถูกอะไรใส่กัน ถูกใส่แคนนะ
พูดคุยกันได้ครับลูกพูดคุยกันได้ <laughs> ไม่ต้องรีบครับ เสร็จแล้วฟังคำสั่งของคณะครู ได้หรือยัง อ่าได้แล้วชูทั้งสองมือให้คุณครูดูหน่อยคราวนี้ล่ะ ให้ลูกๆได้ลองดูสิครับ เราจะแยกออกจากกันได้อย่างไร อันดับแรกเราอยู่กลุ่มใหญ่ถูกไหมลูกวางแผนดูสิครับ เกี่ยวเชือกแห่งความสามัคคีแต่คราวนี้เราจะแยกอาลองวางแผนดู อ่าทุกคน เก่งมากคราวนี้เหลือเป็นคู่แล้วทำอย่างไร <laughs> ครับ พูดคุยกันได้ลูกมีเสียงได้ กิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่ให้ลูกๆนั้นได้ พูดคุยอ่า ใครได้หรือยัง <laughs> คุณครูมีเวลาให้ห้านาที พูดคุยกันได้มีสื่อสารกันได้ลูก อ่าเดี๋ยวจะบอกว่าสรุปว่ากิจกรรมนี้เราได้อะไรบ้างนะ ให้หลุดออกจากแขนคอจากกันให้ได้ ได้หรือยัง <laughs> ขณะนี้เวลาเวลาเราใช้ไปกี่นาทีลูก พูดต้องพูดคุยกันลูกสามัคคีกันอ่าลองดูลองดู <laughs> ใครได้แล้วโอ้โห หลุดยังไงชูขึ้นให้คุณครูดูได้แล้วครับหนึ่งคู่ ฮะ กระบวนการของลูกเสือการแก้ไขปัญหานะครับแสดงว่าคู่แรกแก้ไขปัญหาได้คู่ที่สองได้แล้วครับ <laughs> คราวนี้ลูกกระบวนการกลุ่มเพื่อนไม่ได้แนะนำแล้วช่วยแนะนำได้เก็บเชือกก่อนแต่เอาเชือกก่อนมาแกะเชือกก่อนคนที่ได้แล้วต่อแกะเลยบอกเพื่อนแกะเชือกก่อนลูกมาให้ครู โอ้เยี่ยมมาก เร็วเร็วเป็นกำลังใจให้ลูกต้องเป็นกำลังใจให้เพื่อน อ้าวช่วยกันมามาเชือกมานี่ลูกมา ได้หรือยัง แนะนำลูกแนะนำแนะนำ ได้หรือยัง ขณะนี้เวลาผ่านไปแล้วสามนาที <laughs> ได้หรือยัง <laughs>
ไม่เห็นจะได้ให้มันพันเดียว
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
โอ้โอ้กูรู้ละกู รักษาข่าวเซนนี่ เชื่อกูชีรุ
เมื่อได้แล้วชัยโยนะครับ
มาก่อนแล้วก็อันนั้นแบบ เย้
น่าแสดงว่าผิดอ้าวเข้าแถวครับไม่เป็นไรครับแกะเชือกมาครับ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้แกะเชือกออกมาลูกอ่ายืนเข้าแถวเลยครับในหมู่สั่งเลยครับลูก
จัดแถวแล้วไหม
อ่าสั่งแกะแถวเลยลูก
จัดแถว
ตามระเบียบครับ ตามระเบียบ
ตามระเบียบพัก
ครับลูกฐานนี้คือเกลียวเชือกสัมพันธ์สิ่งที่ลูกได้เห็นสังเกตไว้ว่าเราหนึ่งหมู่หกคนประสบความสำเร็จรู้จักการแก้ไขปัญหานั้นก็คือมีอยู่สองคู่อีกคู่หนึ่งทำเชือกหลุดซึ่งว่าผิดกติกาหลักการคือการปุ๊บ เป็นไงตัวนี้ ฝึกให้เราเราได้อะไรลูกการแก้ปัญหา สิ่งที่เกิดขึ้นมาปัญหามีไว้แก้ไข ดังนั้นแล้วใจเย็นตั้งสติ นะครับแก้แก้ไขปัญหาให้ได้สำหรับฐานนี้นะครับเขาเรียกว่าเกลียวเชือกสัมพันธ์ถ้าเราไม่อะไรลูกไม่สัมพันธ์กันไม่มีการพูดคุยกันเป็นไงสำเร็จไหมงานสำเร็จไหมลูก ไม่สำเร็จนะนี่ฝากไว้เดี๋ยวเราค่อยไปเจออีกฐานหนึ่งนะครับ ทางตรง
ทั้งหมดแถวตรง
ขยายอาวุธ
ขยายอาวุธ วิ่ง
จัดแถว
จัดแถว นิ่ง เดียอาวุธ หมู่ลูกเสือคุณศรีอินทราทิพย์ขอขอบคุณครับ เรียบอาวุธ
ขวาหัน
ขวาหัน
คอนอาวุธ
พรอาวุธ
ครับผมเชิญครับ